Love, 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 love. Giving me love, love, love. More than I ever need. Love, you're so distracting. Am I overreacting for feeling this way? And ever since I met you, I can't keep my attention, and you are to blame. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโอนะ นี่ออน
ออนค่ะ
แฟนผม ถ้าเพื่อนออน ก็ผมก็เพื่อนเขา <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> เชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะมางานแต่งของเราอะค่ะ
เหมือนกันครับ เชิญเพื่อนๆนะ
วันที่ 15 ตุลานะคะ ก็เดินทางก็เดี๋ยวคุณโอ๋แจ้งนิดนึงค่ะ
แจ๋ว
มายังไงเอ่ย
<laughs> เพื่อนๆต้องมาจากเส้น ถนนบรมราชชนนีครับ มุ่งหน้าไปสู่นครปฐมนะครับ ให้วิ่งคู่ขนานเข้าไว้ ถึงพุทธมณฑลสายหนึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าสายใต้ใหม่ เลยสายใต้ใหม่มา 300 เมตร ก็จะเจอซอย 89 จะเห็นตึกสีชมพูอยู่อะครับ ถัดจากซอย 89 มาไม่เกิน 5 เมตรอะครับ ซอยนั้นเลย เป็นซอยที่ติดกับซอย 89 ตึกสีชมพูอะครับ
หนึ่ง
ชื่อ
หนึ่งแบง
1 in Bangkok ครับ
หนึ่ง in Bangkok อะค่ะ6 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ
จำไว้นะครับ วิ่งคู่ขนานมุ่งหน้าสู่นครปฐม เจอสายใต้ใหม่เลยสายใต้ใหม่ 300 เมตร ถึงครับ 1 in Bangkok
ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เชิญด้วยตัวเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็น YouTube นี่ก็เรียนเชิญมาด้วยกัน
เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญมาร่วมงานด้วยกันนะคะ
เรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Love, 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 more than I ever need. Giving me love, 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 love. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where we land, I'm just going.